มาในช่วงสนทนาพิรับขาบค้ามอย่างที่บอกนะคะ ช่วงนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องของสถานการณ์ทุเรียนไทยค่ะข้อเรียนไม่ควรพลาดเลยทีเดียวนะคะรวมถึงเรื่องของแนวโน้มแล้วก็ความท้าทายในระยะข้างหน้าว่าเขาจะมีการคาดการณ์ไว้พันปรือบาง
ใช่ค่ะ
วันนี้ค่ะท่านดรโซพีสงวนดีกุลผู้อำนวยการอาวุโสธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้จะมาให้รายละเอียดกับเรื่องนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้ท่านนั่งอยู่ในรายการแล้วด้วยต้อนรับเข้าสู่รายการสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เช่นเดิม
เปลี่ยนโหมด เปลี่ยนโหมดก่อน
ค่ะ
ใช่เจอกันเป็นประ
<chuckles>
<laughs> เป็นประจำค่ะ
จำทุกเดือน แล้วก็ครั้งนี้ก็เปลี่ยนเป็นภาษากลางเช่นเดิมแต่รอบนี้ไม่ได้มาเรื่องของการเงินโดยตรง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่จะมาเรื่องของผลไม้เศรษฐกิจที่จะส่งผลต่อเศรษฐกิจในพื้นที่อย่างทุเรียนด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อืม
ถามผอ.ก่อนเลยว่าทุเรียนเนี่ยมันมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจไทยแล้วก็ภาคใต้ยังไงคะ
ได้ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าผลไม้เนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจของไทยเลยนะคะ เพราะว่ามันมีความเจริญเติบโตมาตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วก็เป็นผลไม้ที่เรียกว่าส่งออกมาตลอดนะคะ 10 ปีก่อนเราอาจจะได้ยินคำว่าลำไยเยอะมาก
ค่ะ
แต่หลังๆเนี่ย่ 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุเรียนเนี่ยขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะ
ใช อืม
สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าทุเรียนเนี่ยมีการส่งออกค่อนข้างเยอะนะคะมูลค่าเนี่ยก็เกือบแสนล้าน
ค่ะ โอ
นะคะก็
้
อืม
สูงทีเดียวนะคะในเชิงของพืชเศรษฐกิจนะคะมูลค่าเยอะ
ใช่ๆ ค่ะ
อันนี้เนี่ยถ้าเราดูช่วง 5 ปีที่ผ่านมามันก็เลยเกิดให้เราเห็นของการก้าวกระโดดเกิดขึ้นนะคะว่าเราเนี่ยมีมูลค่าการส่งออกมากถึง
ค่ะ
40% นะคะของทุเรียนขึ้นมานะคะมูลค่าอย่างที่เรียนไปก็คือประมาณแสนล้าน
ค่ะ
แสนล้าน
นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็เกิดจากความนิยมในตลาดโดยเฉพาะตลาดจีน
อืม ค่ะ
ตลาดจีนเนี่ยเป็นตลาดใหญ่ของทุเรียนไทยเลยนะคะเรามีการส่งออกไปที่ตลาดจีนเยอะ คนจีนชอบทานทุเรียนค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อืม
นะคะ
อืม
ก็เลยทำให้ราคาของทุเรียนเนี่ยมันเติบโตที่ค่อนข้างเร็วนะคะช่วง
ค่ะ
10 ปีที่ผ่านมาเมื่อก่อนทุเรียนราคาสักประมาณ 32 บาทนะคะตอนนี้ก็ปาเข้าไป 120
หลักร้อยหมดแล้ว
ใช
130 นะคะ
่
ใช่
ล่าสุดตัวเลขที่ได้มาเนี่ยก็คือเกือบ 150 นะคะที่ส่งออกไป้เนี่ย
โอ สูงมาก
ถือว่าสูงมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ของไทย ทีนี้พอของไทยปุ๊บของใต้เป็นยังไงพืชเศรษฐกิจไหมของใต้เราเนี่ยนะคะทางภาคใต้เองเรามีพื้นที่ปลูกเนี่ยประมาณ
ค่ะ
50% นะคะของพื้นที่ปลูกของทุเรียนทั้งประเทศนะคะ
ค่ะ
คือทั้งประเทศเนี่ยประมาณสัก1 ล้านไร่นะคะ
ค่ะ
ภาคใต้เนี่ยก็ประมาณ 500,000 ที่ปลูกทุเรียนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นพืชที่มีมูลค่าสูงสำหรับภาคเป็นพืชเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพื้นที่ปลูกที่เราเยอะๆตอนนี้ก็มีชุมพรนะคะ
อืม
นคร
อืม
สุราษฎร์แล้วก็ล่าสุดก็มียะลา
ค่ะ
ยะลา
ที่จะค่อนข้างเยอะนะคะก็
ค่ะ
อืม
พี่น้องชาวสวนเนี่ยก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วบางครั้งเราก็อาจจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนเมื่อก่อนเราได้ยินยางปาล์มนะคะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
พืชเศรษฐกิจใช่ไหมคะตอนนี้ก็มีทุเรียนพี่น้องบางส่วนก็ชาวสวนชาวนาชาวสวนยางก็เปลี่ยนมาปลูกทุเรียน
ใช่
ทุเรียนหมดแล้วอืม
บ้างเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ก็ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีการเติบโต ค่อนข้างเยอะสำหรับภาคใต้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ค่ะ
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 นี่ก็ถือว่าเป็นภาคใต้เขาบอกว่าเป็นภาคที่ปลูกทุเรียนมากที่สุดในประเทศ
ในประเทศ
เทศ
เลยทีเดียว
ด้วย
ใช่ค่ะค่ะ
อืมทีนี้ผอค่ะถ้าพูดถึงสถานการณ์ทุเรียนไทยในปัจจุบันเนี่ยค่ะรวมถึงแนวโน้มในอนาคตเนี่ยจะไปในทิศทางไหนคะ
โอ้ไม่ธรรมดา
ได้ค่ะก็อย่างที่เรียนเมื่อกี้นะคะว่าเราส่งออกเนี่ยก็เกือบแสนล้านแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดใหญ่ๆของเราก็คือตลาดจีน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการของตลาดจีนมันยังมีอยู่เราก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะว่าเอ๊ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ตลาดจีนเองเนี่ยมันจะเป็นยังไงมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าการที่เราจะส่งออกได้เราต้องดูว่าลูกค้าต้องการไหมถูกไหมคะ
อืม
ตลาดจีนเนี่ยเท่าที่เราดูนะคะก็ปรากฏว่าถ้าเราดูคนจีนทั้งประเทศเนี่ยคนจีนมีเยอะมากเป็นพันกว่าล้าน
ค่ะ
ค่ะ
การกินบริโภคทุเรียนเขาเป็นยังไงเราก็ต้องมาดูปรากฏว่าจริงๆแล้วเนี่ยบริโภคกันประมาณสัก ครึ่งกิโลต่อคนต่อปีเองค่ะไม่ได้เยอะนะคะเทียบกับ
ค่ะ
คนจีนที่ตอนนี้บริโภคอยู่ก็คือเป็นคนจีนที่อยู่ในเมืองใหญ่ๆนะคะที่มีการขนส่งถึงเนี่ยเขาบริโภคกันประมาณ3กิโลนะคะ
อื ม ค่ะ
3 กิโล
3กิโลต่อคนต่อปีนะ
ต่อคน
อื้อฮือ
แต่ว่าพอมาเทียบกับพืชบ้านเราหรือว่าแม้กระทั่งอินโด
ค่ะ
ประมาณ5กิโลนะคะต่อคนต่อปีคุณส้มโออาจจะชอบทานทุเรียนก็อาจจะบอกว่า
ใช่
เกินกว่านั้นได้
ลูกหนึ่งก็5โลแล้วค่ะผอ
นะคะ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้มีโอกาสของการเติบโตของทุเรียนอยู่ที่เรามองว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดเราลองคำนวณดูว่าถ้าเกิดว่าโอกาสที่เรามีความต้องการสูงนะคะตลาดจีนที่อาจจะมีมากขึ้นนะคะแล้วก็รวมทั้งในเรื่องของ การที่มีการบริโภคที่มากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะช่วยให้ ความต้องการเยอะขึ้นเราประมาณการไว้เนี่ยคิดว่าในช่วง5ปีเนี่ยอาจจะเติบโตได้ถึงประมาณ อีกสักประมาณล้านตัน
โอ
โอ
นะคะตอนนี้
้
้
เราส่งออกประมาณ 800,000
อ๋อ
ก็อาจจะ
ค่ะ
800,000
เป็น1,800,000 ตันได้นะคะที่เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าในอนาคตเนี่ยการบริโภคเนี่ยมันจะดีขึ้นเนื่องจากว่า
อื ม
ค่ะ
การขนส่งอย่างเมื่อกี้ที่เรียนนะคะเราส่วนใหญ่เราส่งที่จีนเนี่ยจะเป็นจีนเมืองใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ
อืม
เมืองที่มีการขนส่งได้ดีก็จะส่งไปได้เพราะว่าทุเรียนที่เราส่งเนี่ยที่มูลค่าสูงๆเนี่ยจะเป็นทุเรียนสดถ้าเป็นส่วน
อ
ทุเรียนสด
ใหญ่นะคะเพราะ
ืม
อืม
ฉะนั้นเนี่ยในขณะที่ตอนนี้ในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของจีนเนี่ยการขนส่งเขาดีขึ้นเยอะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคาดว่าพอการขนส่งดีก็สามารถที่จะกระจายทุเรียนที่เราส่งไปเนี่ยไปตามเมืองต่างๆได้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ความต้องการมันมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้ามองในระยะสัก3ปี5ปีเนี่ยเราคิดว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
ยังมีความเจริญเติบโตอยู่ของทุเรียนนะคะมีการขยายตัวได้ค่อนข้างดีทีเดียวค่ะ
นี่เพราะจากข้อมูลก็คือเป็น2ปัจจัยหลักๆ
โอ้โฮ
ค่ะ
ที่ทำให้รู้สึกว่าแนวโน้มของการบริโภคทุเรียนของจีนที่ยังเพิ่มขึ้นก็
ค่ะ เพิ่มขึ้น
ค่ะ
คือเรื่องของการบริโภคทุเรียนต่อคนรวมถึง
อืม
ค่ะ
การขนส่งที่ดีขึ้นอย่างที่ผอบอกนะ
ค่ะ
อืม
คะทีนี้ถ้าสมมติว่าวิเคราะห์ภายใน5ปีข้างหน้าจีนมีแนวโน้มที่จะบริโภคทุเรียนมากขึ้นสักประมาณเท่าไหร่
มากขึ้นก็อย่างที่เรียนค่ะก็ประมาณสักเพิ่มขึ้นอีกประมาณสักแสนสักล้านหนึ่ง
1 ล้านตัน
1 ล้านตัน
1 ล้านตันนะคะรวมกับที่เราประมาณไว้ก็ประมาณล้าน8ล้าน9นะคะรวมแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างถือว่าเยอะ
ของเดิม
เยอะ
นะคะเพราะ
อืม
มาก
ว่าตอนนี้เราส่งออกเองประมาณสัก 900,000 ตันเพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีโอกาสเห็นแกลบอยู่นะคะว่า
ค่ะ อื
ใช่
ยังส่งได้อยู่บ้างนะคะถ้าเรา
อ
ค่ะ
สามารถืทำให้ความต้องการเนี่ยยังคงมีอยู่ค่ะ
ม
ค่ะทีนี้ถ้าพูดถึงความท้าทายของทุเรียนไทยใน
อืม
ค่ะ
ระยะข้างหน้ามันอยู่ที่อะไรคะ
ค่ะก็ต้องบอกว่าเราไม่ใช่คนปลูกทุเรียนประเทศเดียว
ค่ะ
ใช
นะคะเพื่อน
่
มีหลายประเทศ
บ้านเราก็ปลูกด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
เวียดนามนะคะอินโดมาเล
ค่ะ
อืม
ฟิลิปปินส์ก็ปลูกด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีการแข่งขันนะคะต้องเรียนว่าตอนนี้เนี่ยตลาดจีนเนี่ยเป็นตลาดของเราเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราได้รับใบอนุญาตให้ส่งออกทุเรียนสดไปที่จีนมาตลอด
ค่ะ
นะคะแต่พอสักประมาณเดือนกรกฎาคมปี
อืม
2565 เนี่ยเวียดนามเขาได้ license เขาได้ใบอนุญาตในการปลูกเหมือนกันในการ
อืม
ค่ะ
ส่งออกเหมือนกันนะคะแล้วก็จริงๆล่าสุดเนี่ยฟิลิปปินส์ก็ได้รับใบอนุญาตนะคะ
ค่ะ
อืม
ที่จะได้สักประมาณต้นเดือนมกราที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตลาดจีนเขาก็เปิดเพราะเขาคงอยากให้มีการแข่งขันนะคะเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีความท้าทายในเชิงของการแข่งขันเรื่องของปริมาณนะคะเรื่องของราคาที่เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะแต่ถามว่า
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นอะไรที่เรากังวลไหมนะคะก็ต้องบอกว่า อาจจะกังวลบ้างนะคะในช่วง3ปีนี้อาจจะต้องกังวลบ้างเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เราต้องดูเฝ้าระวังและเฝ้าดูมากที่สุดก็คือเวียดนาม
ค่ะ เวียดนาม
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่า
เหตุผลเพราะอะไร
เพราะ
เหตุผล
อะคะ
อะไรคะ
เนี่ยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ย มีผลผลิตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะแล้วก็
อื
อืม
ม
จริงๆอีกอันนึงก็คือเรื่องของฤดูกาลเพราะว่าเขาเนี่ยผลิตช่วงฤดูกาลเนี่ยใกล้เคียงกับ
ค่ะ
ช่วงเดียวกัน
ของเราเลย
อ๋อก็เลยเป็นคู่แข่งอันดับหนึ่งเลย
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าผลผลิตออกมาใกล้ๆกันนะคะเป็นคู่แข่งอันดับหนึ่งและอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการขนส่งเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาอยู่ใกล้กว่า
เขาอยู่ใกล้จีนมากกว่าเราเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรื่องของราคาขนส่งอาจจะมีผลด้วยเหมือน
อืมๆ
อื
กัน
อื
นะคะเพราะ
ม
ม
ฉะนั้นเนี่ยเวียดนามก็เรียกว่าเป็นคู่แข่งที่ค่อนข้างต้องให้ความเขาเรียกนะเฝ้าระวังให้ความระมัดระวังกับเขาเยอะน่ากังวลที่สุดเลย
น่ากังวลที่สุด อืม
นะคะ
มาเลเซียล่ะคะน่ากังวลหรือเปล่าคะ
มาเลเนี่ยเหรอคะจริงๆเราก็น่ากังวลอยู่บ้างนะคะแต่ก็ไม่ถึงขั้นว่า น่ากังวลเทียบกับเวียดนาม
อืม
นะคะเพราะว่ามาเลเองเนี่ยก็มีผลผลิตนะคะตอนนี้เนี่ยเขาก็ส่งทุเรียนแช่แข็งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ออกไปที่เมืองจีนแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่า
ค่ะ
อาจจะส่งออกได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะแล้วตอนนี้เองเนี่ยไลเซนส์เขาก็รอคิวขอใบอนุญาตก็ต้องรอดูนิดนึงว่าเขาจะได้ใบอนุญาตสักเมื่อไหร่นะคะก็อาจ
อืม เหมือนกันโอ้ ค่ะ
อืม
จะเป็นคู่แข่งรายถัดไปของเราได้เหมือนกัน
โอ
ค่ะแล้วนอกเหนื
นะคะ
้
อจากนี้นะคะยังมีประเทศไหนอีกบ้างคะ
มีลาวอีก
จริงๆเนี่ยเราก็มีที่โชว์ในภาพนะคะก็มีอยู่ 5-6 ประเทศที่น่ากังวลเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
อยู่ใกล้กันแต่ว่าจริงๆอย่างลาวเนี่ยก็คิดว่าเป็นน่ากังวลรายถัดไปนะคะอาจจะไม่ใช่ช่วงเริ่มต้นช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้นเพราะเขาเริ่มปลูกแต่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยลาวเป็นลักษณะของผู้ประกอบการที่เข้าไปร่วมลงทุน
อ
อ๋
นะคะ
ื
จะ
ม
อ
เป็นทางผู้ประกอบการจีนนะคะเวียดนามเข้าไปลงทุนปลูกนะคะแล้วก็มีลงไปเริ่มตั้งเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อืม
ยังใช้เวลาสักนิดนึงนะคะตอนถึงได้เรียนว่าช่วง3ปีนี้อาจจะยังไม่ได้กังวลมากแต่ระยะยาวไ
ค่ะ
ไม่แน่
ม่แน่นะคะก็เป็นคู่แข่งได้เหมือนกันนะคะ
ไม่แน่ ค่ะ
เรื่องของขนส่งเขาก็ค่อนข้างได้เปรียบด้วย
ก็เป็น ขนส่งเขาก็ได้เปรียบเพราะว่าเขามีรถไฟ จีนลาวอยู่
โอ้โ
อ
นะคะก็
ฮ
ืม
อาจจะได้เปรียบเรื่องการขนส่งอยู่
อันนี้คือในระยะยาว
ค่ะ
ค่ะทีนี้ผอคะจากที่เราเห็นแนวโน้มของการบริโภคของจีนเนี่ยที่เพิ่มมากขึ้นน่ะค่ะแต่แนวโน้มของการแข่งขันก็เพิ่มมากขึ้นเช่นกันตรงจุดนี้เรามองว่ามันน่ากังวลมากน้อยแค่ไหนคะ
ค่ะ ค่ะก็อย่างที่เรียนนะคะว่าช่วง3ปีแรกเนี่ยเราไม่ค่อยกังวลเพราะว่าเราคิดว่าปริมาณผลผลิตเนี่ยของเราเนี่ยยังจริงๆยังขยายได้อยู่นะคะเพราะเราผลิตได้แค่
ค่ะ ใช่
900,000 แต่ถ้าเกิดมีความต้องการมากขึ้นนะคะล้านกว่าเนี่ยเรายังสามารถที่จะส่งออกได้มากขึ้นถึง
อืม
อืม
แม้จะมีคู่แข่งมานะคะแต่อย่างเมื่อกี้ภาพที่เห็นตอนแรกเลยว่าคู่แข่งเราคือเวียดนามเนี่ยได้แค่ประมาณ
ค่ะ
5% นะคะที่
อืม
อืม
ส่งออกไปจีนเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะคะแต่ว่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงหลังๆถ้าสัก 2-3 ปีเขาก็อาจจะมีการแข่งขันเรื่องราคาเกิดขึ้นได้นะคะก็เพราะว่าพอมี
อืม
2-3 รายเข้าไปใช่ไหมคะการแข่งขันมันก็เกิดขึ้นนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็แต่ว่าอาจจะไม่ได้ความกังวลมากนัก
ค่ะ
นะคะแต่สัก5ปีเนี่ยจะต้องเริ่มกังวลแล้ว
เพราะอะไรอะคะ
เพราะว่าจริงๆก็ทุกคนก็จะผลิตได้เยอะขึ้นถูกไหมคะไลเซนส์ก็มาอะไรก็มาแล้วอาจจะมีโอกาสที่ผลผลิตโดยรวมเนี่ยมันเกิน
ค่ะ อืม
อื
อ
นะคะความต้อง
ืม
ม
การใช่ไหมคะพอผลผลิตเกินความต้องการคนซื้อน้อยลงคนซื้อเนี่ยยังมีความต้องการแต่ว่าเทียบกันแล้วเนี่ยมันไม่เท่ากันคือมันเรียกว่า
ค่ะ
over supply นะคะเกิดขึ้น
Oversupply
อืม
เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะทำให้มีการแข่งขันที่ดุเดือดในอนาคตได้เหมือนกัน
อืม
แอบเป็นแรงกดดันอยู่เหมือนกันนะสำห
ค่ะ
<laughs>
รับทุเรียนไทยของเราแต่ก็
ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
ต้องมารอดูในระยะสั้นและระยะยาว 5 ปีว่าจะเป็นยังไงแนวโน้มแต่ว่านอกจากเรื่องของการแข่งขันที่จะมากขึ้นทุเรียนไทยเนี่ยมีความท้าทายด้านอื่นๆอีกไหมคะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ต้องเรียนอย่างนี้นะคะว่ามีความท้าทายอีกอันหนึ่งที่เกิดขึ้นกับพืชนะคะก็คือเรื่องของสภาพอากาศ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
คือในปี 66-67 เนี่ยเราค่อนข้างมีความกังวลในเรื่องของสภาพแล้งภัยแล้งที่จะเกิดขึ้น
ภัยแล้งอ
นะคะเพราะ
ื ม
อืม
ว่าอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีเรื่องของภัยแล้งนะคะที่เราเห็นก็อาจจะมีผลทำให้การปลูกทุเรียนเนี่ยอาจจะมีเรื่องของ
ค่ะ
ขาดน้ำนะคะเพราะว่าคุณภาพไม่ได้ตามนั้นเพราะว่าจริงๆทุเรียนก็ต้องการน้ำนะคะเพ่
คุณภาพไม่ได้ไปตามนั้น ใช
อืม
ราะฉะนั้นเนี่ยถ้าขาดน้ำปุ๊บเดี๋ยวดอกไม่ออกตายอีกนะคะร่วงตายกันไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่อยากจะให้ช่วยดูแลนิดนึงเหมือนกันเพราะว่าเป็นความท้าทายที่เกิดขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่จริงๆต้องเรียนว่าอันนี้เป็นอะไรที่ถ้าถามว่ากังวลเยอะไหม
ค่ะ
ไม่ได้เยอะเทียบกับพืชอย่างอื่นเพราะว่าภัยแล้งเนี่ยพวกข้าวพวกนาพวกอ้อยอะไรพวกนี้จะมีผลมากกว่า
ค่ะ อืม
แต่ถ้าทุเรียนเนี่ยถ้าเราดูแลเขาได้เนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องเกิดภัยแล้งแล้วจะเกิดความเสียหาย
อืม
ค่ะ
วงจะค่อนข้างจำกัดนิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือเรื่องของการวางแผน
ค่ะ อืม
เรื่องของการที่จะบริหารนะคะให้เกิดมีน้ำเพียงพอซึ่งจริงๆอันเนี้ยเป็นข้อจำกัดที่ชาวสวนยา สวนทุเรียนเนี่ยเขาทราบอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เกษตรกร
เขาจะเตรียมค่อนข้างเยอะอาจจะเตรียมน้ำไว้ก่อนนะคะขุดบ่อขุดสระนะคะหรือว่ามีแท้งน้ำที่จะให้มีการปล่อยน้ำออกมาใช้งานได้เหมือนกัน
อืม
มันจะช่วยลดผลกระทบ
นะคะ ค่ะลดผลกระทบไปได้ค่อนข้างเยอะเลยค่ะค่ะ
ได้มากขึ้น
อืมแล้วนอกเหนือจากนี้ค่ะทางธนาคารแห่งประเทศไทยของเราเนี่ยได้ติดตามเรื่องนี้เนี่ยยังไงบ้างคะสภาพอากาศอย่าง
อ๋อสภาพอากาศก็อย่างที่เรียนนะคะว่าช่วงนี้เราก็ได้ดูเรื่องของความแปรปรวนต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะอุณหภูมิของผิวน้ำเนี่ย ก็เห็นโอกาสของภัยแล้งเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะประมาณ
ค่ะ
80-90% ที่จะเกิดในช่วงครึ่งปีหลัง 66 กับในปี 67 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้เป็นข้อกังวลที่เรียกว่าเป็นความท้าทายของชาวสวนนะคะไม่ใช่แค่สวนทุเรียนแต่ก็ชาวสวนทุกคนเลยนะคะ
อืม ค่ะ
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 อืม
มาตรงถึงตรงนี้แล้วก็สิ่งที่ท่านผอ.ได้บอกไปเมื่อสักครู่เรื่องของความท้าทายหรือว่าแนวโน้มที่ผ่านมาผอ.มองว่าทุเรียนไทยควรจะเตรียมความรับมือกับความท้าทายที่จะเกิดขึ้นหรือว่าจากที่กล่าวมายังไงบ้างคะ
ค่ะค่ะก็ต้องเรียนนะคะว่าแม้ว่าจะมีการแข่งขันเพิ่มขึ้นนะคะก็กระทบเราแน่ๆอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมว่าเรามีจุดแข็งนะคะ
ค่ะ
อืม
เราผลิตมานานเริ่มจากนั้นเพราะฉะนั้นคุณภาพเราเนี่ยค่อนข้างดีผลผลิตเราก็ดีนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือเรื่องของมาตรฐาน
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
เรื่องนี้เราต้องรักษาไว้ก่อนเลยเรื่องของมาตรฐานทุเรียนนะคะอันนี้สำคัญที่สุดเลยนะ
รักษาอย่างแรกเลย
ไม่ได้เลยอันนี้
ว่า ต้องรักษา
ค่ะ
ค่ะ
ตลาดของเราให้ดีเพราะว่าจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าผู้บริโภคส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็เลือกพอมีโอกาสเขาก็เลือกเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของมาตรฐานเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนะคะเรื่องของคุณภาพต่างๆนะคะอย่าให้เกิดปัญหานะคะโดยเฉพาะบางทีเราจะได้ยินว่าบางที
อืม ค่ะ
เรื่องของทุเรียนอ่อน
อา
อันนี้อย่าให้เกิดนะคะพยายามที่จะ
เสียชื่อเลยนะเนี่ยอืม
เสียชื่อเลยนะคะว่า มันเกิดทุเรียนอ่อนขึ้นมาอะไรเงี้ยนะคะก็อย่าให้มันมีเหตุการณ์พวกนี้ก็คือรักษาคุณภาพไว้นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เรื่องของการ ทำตลาดนะคะเรื่องของตลาดจีนนะคะก็ตลาดจีนเองเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราเห็นแล้วว่ามีความต้องการอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ควรจะไปทำตลาดนะคะแล้วก็ดูแลเรื่องของการขนส่ง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ด้วยนะคะให้เหมาะสมด้วยนะคะเพราะว่าทุเรียนเองเนี่ยถ้าเกิดสุกเกินไปก็อาจจะไม่ขายไม่ได้เหมือนกัน
อืม
นะคะแล้วก็สุดท้ายเรื่องของความรู้เรื่องของการปลูกทุเรียนเองนะคะ
อืม
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าทางใต้เองเนี่ย ในเรื่องของผลผลิตต่อไร่เนี่ยยังไม่ได้สูงมากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องส่งเสริมนะคะให้เกิดผลผลิตต่อไร่ให้มากขึ้นเราก็จะมีกำไรของชาวสวนมากขึ้นค่ะ
ดังนั้นดังที่ผ
ค่ะ
อืม
อ.กล่าวมาทั้งหมดนะคะสิ่งที่เราจะรับมือกับความท้าทายที่จะเกิดขึ้นได้นั่นคือการที่จะต้องเตรียมคุณภาพและมาตรฐานของทุเรียนไทยให้ยังคงมาตรฐานเดิมเพื่อเขาเรียกว่าสร้างความไว้ใจต่อ
ใช่
ใช่
ประเทศคู่ค้าโดยเฉพาะจีน
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ที่ถือว่าเป็นประเทศหลักๆในการที่จะรับซื้อทุเรียนจากไทยนั่นเองวันนี้ได้ข้อมูลเยอะมากอย่างน้อยเกษตรกรในพื้นที่ก็จะได้เป็นข้อมูลในการที่จะไป
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช
วางแผนเตรียมความพร้อม
่
ค่ะ
รับมือกับสถานการณ์ทุเรียนที่เกิดขึ้นนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะที่มาให้ข้อมูลในวัน
ได้ค่ะ ค่ะ